สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Million Experience Channel นะฮะเดี๋ยวเกียงเขาจะใส่อีกเช่นเคยนะครับผมเป็นไงกันบ้างฮะคิดถึงกันบ้างไหมไม่ได้ลงคลิปสนานไม่ได้ไลฟ์สนานเลยนะฮะแต่ก็อีกนิดเดียวเนาะเดี๋ยววันพฤหัสนี้เราเจอกันนะครับกับการกลับมาไลฟ์เนาะแล้วก็ ปลายอาทิตย์หน้าใช่ไหมมีแข่งทัวร์นาเมนต์นะครับกำแพงเหล็กเนาะอย่าลืมมาชมกันนะครับผมโอเควันนี้นะครับก็อยู่ ด้วยกันกับช่วงทีมนี้เล่นได้เช่นเคยนะครับแน่นอนนะครับเป็นการจัดทีมเนาะก็ ยังไม่มีใครมีทีมลงตัวหรอกตอนนี้อยากเล่นอะไรก็เล่นนะก็ คุ้มอกคุ้มใจว่าอยากเล่นน้องฮอริซอนทั้งสองแบบนะครับเพราะว่าน้องก็ไม่ได้โดนแบนด้วยนะครับเริ่ม ชิลเนาะแล้วของเขิงผมก็เริ่มทำได้ดี ได้แบบได้ full ของเกือบ full แล้วล่ะนะครับแล้วก็มีแบทิกนะครับที่ week นี้แบบเดี๋ยวไปดู buff แบนกันก่อนละกันนะครับก็แล้วเดี๋ยวไปดูทีมที่ผมจัดกันเนาะเผื่อเพื่อนๆไปเล่นตามนะครับค่อนข้างสนุกเลยนะแต่ก็แบบสนุกแบบลุ้นๆเสียวๆนิดนึงเพราะว่า อะไรเดี๋ยวไปดูกันละกันนะโอเคนะครับไป โอเคเนาะ week นี้นะครับการ buff แบนโหดมากกาอื่นไปทำอะไรมาลูก ทำไมหนูโดนตั้ง3สงสารนะฮะนี่ก็เหมือนกันคอเดียไปทำอะไรมานะครับฮาลับยังพอเข้าใจนะฮาลับ ไอชวายคิงอะไรเงี้ยแต่อีโววันก็น่าสงสารไม่ต่างกันนะครับ โอเค week นี้หมดครั้งโดนแบนนะครับใช้พวกควีนพวกอะไรได้เนาะ เอสโรซาโดนแบนนะครับเอราเฟลโดนแบนเอมี่โดนแบนก็ไม่แปลก ต่อไปยังฮาริมนะครับ ก็ week ที่แล้วคนก็ใช้เยอะแหละฮิลเดแล้วก็แอเรียสนะครับแปลว่าแทงที่เราจะใช้ได้มี น้องฮอริซอน มีลูมีมี รียูมีใช่ไหมรียูมี มี ยูยูนะครับประมาณนั้น ยานที่โดนแบนนะครับ MK2 โดนไปเต็มๆนะครับผม นิวดีทอยก็เล่นได้นะเล็กก็เล่นได้นะครับนิวโอก็ไม่แนะนำเนาะที่ยานที่เล่นได้ก็จะเหลือ มาทาดอร์ ยานล่องหนนะครับ ก็ ตัว buff นะครับก็มีองามิเนาะมีดาคาเซียนะครับเนาะน้องดาโก้นแหละแล้วก็แบทริกซ์เนาะซึ่งดีมากๆนะครับเอาแบทริกซ์เป็นหัวเนี่ยก็จะทำให้ได้ buff ของน้องขึ้นไปอีกเดี๋ยวดูทีมผมกันนะจ๊ะ <coughs> อันนี้คือทีมของผมนะครับยานที่ใช้นะครับเป็นอับราฮัมเนาะเพราะว่าเราจะเอามาคิวน้องฮอริซอนทั้ง2ตัวนะครับ ให้น้องไม่ตายไวนะจ๊ะ นี่ขนาดของขนาดนี้นะมันยังเจ็บเลยโดนแบบโดนป่าทีเดียวยังเจ็บเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย และอับราฮัมช่วยได้เยอะมากนะครับ โอเค ส่วนต่อไปนะครับโอเปอเรเตอร์เป็นซิกมานะฮะ ก็ทีมนี้เนี่ยจะมี Beatrix เป็น lead เนาะเนื่องจากว่ามันจะช่วยลด Attack Speed ได้นะครับ ซึ่งดีมากๆ แล้วก็ลด cri ลงไปอีก 200 นะ โคตรดีอ่ะ เอาเป็น lead ได้เลยนะครับ แล้วเราก็ เราเล่นซิกมาใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราต้องมีโล่ดาบปืนเนาะโล่เราก็จะมีโองามิกับฮอริซอนที่พร้อมจะขึ้นมือนะครับเราถึงอย่างนั้นนะ ถ้า2ตัวนี้ไม่ขึ้นมือนะไม่เป็นไรนะไม่ต้องสนซิกมานะครับ ก็มีตาคาเซียกับยูมินาเป็นตัวแท้งได้นะครับ โอเค ซึ่งลอล่าเนี่ยทำให้เราได้เปรียบมากๆเนาะแล้วก็ตัวที่ทำ damage ดีๆ ตัวหนึ่งก็คือ Horizon Awake นะครับ ซึ่ง combo กับอับราฮัมได้ดี แต่อับราฮัมเนี่ยประเด็นมันคือยาแม่งบางเว้ยแม่งแตกจะไวมากนะครับ ถ้าใครไม่ชอบเนี่ยหรือไม่มีเนี่ยใช้ยูนาแทนก็ได้เนาะ week นี้ยูนาดีเหมือนกันนะครับ โอเค แต่ระวังด้วยนะ ผมเอารุดมิลล่ามา จริงๆมันเป็นตัวที่ยิงฮอริซอนได้ก็ดีเหมือนกัน นะครับ แต่ระวังโดนปาดเปิดอะไรด้วยนะ เจ็บเหมือนกันนะ เนาะโอเค ต่อไปนะครับก็Rifleman นะครับ เอาไว้ยิงตัวแท้งฝั่งตรงข้าม ประมาณนั้นดูของกัน Horizon ไม่ awake นะครับ ผมเป็นสายตีไว แล้วก็มีแท้งนิดนึงเนาะตัวชิ้นนี้ ซึ่งจริงๆของยังไม่ได้ดีมากนะครับ Horizon ตัวนี้เนื่องจากตัวนั้นตีไวไปแล้วก็เลยเอา cooldown มาให้นะ จริงๆใครจะใส่อันนี้เป็นแท้งอันนี้เป็นตีไวก็ได้นะครับ ไม่ต่างกัน แต่ผมชอบ cooldown มากกว่าเนาะส่วนตัว นะครับ ทหารตาแดงก็คือเอาไว้ยิงสายโล่นะครับ ยูมินาก็เอาไว้ปาดเก็บแนวหลังแล้วก็ตีไวเนาะ โอเคโอกามิก็สายแทงล้วนๆนะครับ แบทิกเนี่ยเป็น cooldown แต่แบบแทงหน่อยนึงเนาะ แล้วก็รุดมิลล่านะครับเป็นสายโจมตี striker เนาะไม่ต้องอากาศก็ได้ขอแค่เป็น striker ก็พอนะครับ โอเคน้องตาคาเซียก็สายแทงนะฮะประมาณนี้ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูเกมกันเลยนะจ๊ะผมอัดมา3เกมนะครับก็เจอทีมแปลกๆหลากหลายมากก็ ไปดูกันแล้วกันนะครับค่อยๆไปแล้วกันเนาะ ทีมจูชิยุนเว้ย ทีมชิยุนทีมชิยุนไม่เห็นน้องออกมานานนะฮะ นะจริงๆก็ คือน้องหงอยๆไปนะไม่ได้แบบมีคนเล่นเท่าไหร่นะครับ เนี่ยพวกนี้มันจะทำให้แบบ อะไรนะฮอริซอนฝั่งตรงข้ามหรือว่าชิยุนฝั่งตรงข้ามมันง่อยนะ มันตีช้าประมาณนั้นนะครับ เราก็ลงไปเลย โอ้กระตุกกระตุกกระตุก ไม่เป็นไรนะครับเรามีฮิวเดี๋ยวฮิวกลับขึ้นมาเนาะ แล้วก็เอาตัวยิงมาด้วยครับ กระโดดไปตุ้มแล้วเราก็ฮิวขึ้นมาเนาะ โดดไปอีกอย่างเงี้ยแหละกระโดดเป็นกบเลยมึงตอนเนี้ยเรา ฮอริซอนฝั่งเขาจะสนใจฮอริซอนฝั่งเราเนาะแล้วเราก็ลงตัวอะไรก็ได้มาทำ damage นะครับ ทัวเข้าไปนะครับ ดูฮอริซอนกูปวดไม่สนใจใครทั้งสิ้นนะชีวิตนี้ ตีไปตีไปตีไปลูกตีเข้าไป เนี่ยมันจะมาพวกนี้มันจะมาสนแนวหลัง ฮอริซอนที่เรากระโดดเข้าไปเนาะเพราะฉะนั้นแนวหลังเราจะสบายนะ แต่ดูเลือดยาน <laughs> มึงก็บางไปเพื่อนบางที จริงๆยานเมกอาจจะดีกว่าก็ได้นะ แต่ผมชอบที่มันฮิวขึ้นมาประมาณนั้นนะครับดู อย่างโหด ไม่ต้องถึงมือเวกด้วยซ้ำ อีก2เกม2เกม จริงๆสไปร่าดีมากนะครับเอามาใช้ได้นะแต่ผมหาสล็อตลงไม่ได้อะ ผมเน้นตัวที่แบบมันไปได้ buff อะไรเงี้ยจริงๆเอามาแทนดาโก้ก็ดีนะ อันนี้นายก็รีบไป วีนี้ได้ buff เนี่ย ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบนะครับเรา จะเปลี่ยนเป็นเจ้าเซลลินหรือว่าชื่ออะไรนะรุดมิลล่ามาก็ได้นะ แรงเหมือนกันนะครับ เนี่ยทีเดียวไปเนาะ ประเด็นก็คือเซลินเนี่ยจะยิงตัวนี้ไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยเปลี่ยนกลับเป็นรุดมิลล่าเนาะ แต่ว่ามันจะยิงแบบยิงยานไปเลยเห็นปะยิงยานไปเลยนะครับปุ๊บ ไม่สนใจก็เลือกเอานะอยากจะใช้ตัวอะไรนะครับ แค่มีแบทิสก็ อะไรนะเซตตีไวที่ สรรหามาก็ไม่มีความหมายนะครับเจอทีมยูยูเนาะ ทีมมหาการคอร์สเป็นล้านชัวร์ๆ โอเคนะครับอย่างเงี้ยแบบ เนี่ยเราถ้าฮอริซอนโลไม่ขึ้นเราก็มีโองามิเห็นปะ ได้อยู่นะครับ จริงๆแบทีก็แทงได้นะน้องแมวแทงได้นะครับมันไม่ต้องรีบเนาะ เพราะว่าเรามีรุไอเรามียูมินาเผื่อบางทีเนี่ย
기동 목적은 인류 수호.
เขา มีแนวหลังเราก็จะได้สไลด์ไปได้นะ ก็เน้นฆ่าตัวหน้าไปก่อน
변수를 제거.
เล่นแรงจริง อันนี้ฮิวไม่ทันเลยอะ แต่ไม่เป็นไรนะครับเรามี ฮอริซอน มายืนทับหน้าเนี่ยเราก็ ค่อนข้างสบายใจให้น้องแบบติดรับก่อนนะเราค่อยฮิวคืนนะไม่ใช่ว่าไม่ต้องรีบฮิวนะ เนี่ยแล้วก็ปล่อยน้องตีไปนะครับ พอน้องจะถึกมากๆแล้วเราก็เอาตัวอะไรก็ได้มายิงนะ พอหมอลูมิล่ามายิง แตก <laughs> ตูมเดียวแตก นะดูดิ ความแรงแล้วฮอริซอนกูยังไม่เลือดยังไม่ลดเลย เอาเข้าไปเอาเข้าไปเอาหัวเข้าไปหัวเข้าไป นั่นแหละ นั่นแหละ นี้เราก็เก็บเนาะพอยูมินาไปสไลด์นะครับ ไม่ทันแล้วนะฮะยังไงก็บึ้มเดียวหาย ประมาณนี้นะครับ ทีมจบสวย ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับทีม week นี้เนาะผมไม่ได้เล่นเท่าไหร่นะเลย แต้มแบบอยู่แถวๆนี้นะฮะอันนี้ก็ทีมแบบดูแล้วสนุกอะ่ะก็เลยเอามาขายก่อน ให้เพื่อนๆได้ไปลองเล่นนะครับ ก็หวังว่าจะมีคนเอาไปเล่นตามแล้วก็ happy กันนะ เนาะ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  โอเคนะครับวันนี้ก็คงเอาไว้เท่านี้แล้วกันสำหรับ ช่วงทีมนี้เล่นได้ของ week นี้นะก็ ขอให้สนุกนะจ๊ะเดี๋ยวเราเจอกันวันพฤหัสเนาะ โอเคครับแล้วขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะแล้วก็รักทุกคนนะจ๊ะบ๊ายบายจุ๊บๆ